ตามแม่มา ฮัลโหล ตามแม่มากลับมาแล้วค่ะ อี พี เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะ เอาเป็นว่าดูที่ข้างหน้าเองก็แล้วกัน การกลับมาครั้งนี้ก็คือลูกโตแล้วนะคะ ตอนนั้นก็คือไปคลอดเนอะ หายไปคลอดก็คือหายไปเลย จนตอนนี้ติสตูสองขวบแล้วค่ะ สองขวบแล้วหลับด้วย แฮ่ แล้วก็พี่ตินสี่ขวบแล้วนะคะ ก็คือเดือนธันวานี่คือเป็นเดือนที่ลูกๆก็อายุแบบพอดีพอดี เพราะว่าเขาเกิดเดือนธันวาทั้งคู่นะคะ สำหรับตามแม่มาใน เอ่อ อี พี นี้นะคะ เราก็จะเดินทางกันไปที่สองจังหวัดนะคะ ก็คือขอนแก่นกับเลยนะคะ ด้วยรถตู้ที่บ้านนี่แหละ เพราะว่าคนที่มีลูกจะรู้ว่าของเยอะมาก แล้วแม่ก็เป็นคนของเยอะมาก เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นรถตู้ไม่เลือกที่จะขึ้นเครื่องบิน แล้วก็ลูกเล็กก็ไม่แบบอาจจะขึ้นเครื่องบินแล้วใส่แมสอาจจะไม่สะดวกอะไรเงี้ยนะคะ ตอนนี้คือ safe safe ไปรถตัวเองดีกว่า ใช่ไหมคะตินติน
ใช่นะครับ
ใช่นะครับ โอเค สำหรับการไปขอนแก่นเราก็เลยครั้งนี้นะคะ เราสตาร์ทจากกรุงเทพนะคะ ประมาณบ่ายโมงนะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูว่าเราจะถึงขอนแก่นกี่โมง ก็คือนอนขอนแก่นก่อนคืนนึง แล้วก็เที่ยวสวนสัตว์ขอนแก่นใช่ไหมครับตินติน
ใช่ครับ
อ่าโอเคตินติน ตอนนี้เราถึงที่ไหนแล้วครับ
สวนสัตว์เขาแดงครับ
สวนสัตว์เขาแดง สวนสัตว์ขอนแก่น สวนสัตว์ขอนแก่นไม่ใช่สวนสัตว์เขาแดง เข้าใจไหมครับ นี่มุกปะเนี่ย
มุก
อ๋อ มุก โอเค เรามุกไง แล้วก็เช่ารถกอล์ฟนะคะ แล้วก็ขับรถไป เหมือนที่เราไปสวนสัตว์อะไรนะ อ๋อ เขาเขียว โอเคพี่ตินนี่คือตัวอะไรครับ พี่ติน
ดินไม่รู้จัก
รู้สิ มันคือตัวอะไร
ไฟมาอะไร
ไฮยีน่า
ดินยังไม่เห็นมัน
เขาเรียกหมาใน อ่า ถึงสถานีของแม่แล้วค่ะ สถานีหมีตอนนี้เราคิดว่าเราคงมาเช้าเกินไป สัตว์ยังไม่ค่อยออกมาแสดงเลย มึงรีบมาทำไมกัน
เออสิบโมงเวลานอน
มามี
หน้าตายังไม่ได้แบบ
ว่าไงว่าไง
มามีอุ้มดูหน่อย
โอเค โอเค นี่นี่ตัวอะไรนะ
พี่หมี
พี่หมีเหรอ อืม โอเค ตัวเท่าแม่ป่ะ
อืมตัวใหญ่กว่าแม่
โอ้ยแม่สบายใจแล้ว เกาพุงเกาพุงเกาพุง
อืมแน่นอนไป
ตินตินขออีกที แม่กับหมีใครตัวใหญ่กว่ากัน
เริ่มเริ่มเริ่มไม่ดีแล้วเริ่มแบบว่า
หมีตัวใหญ่กว่า
Very good ตื่นตื่นละเด็กเสียงดัง เด็กเสียงดังหมีตื่นละ
ยันไม่
อ๋ออืม อืม
มันเราจะกินเด็กแล้วแต่เด็กไม่ให้กิน
อ๋อ เด็กไม่ให้กินเหรอ พอดีคำไหมนะ พี่ตินอะ
ที่จะได้เห็นใกล้สุดได้ก็ดูตรงนี้ หมีควาย
ตรงนี้ก็เป็นโซนนกนะคะ ก็จะแบบทำเป็นอุโมงค์ไปเลย อย่างนี้เลย
นกแก้ว
โอ้โห อันนี้คือแบบโดนใจ โดนใจ โดนใจเลยใช่ไหมคะ มัน มันต้องเป็นเราเท่านั้นแหละ ที่มาถ่ายรูปกันตรงเนี้ย ที่นี่คอนเทนต์ดีจริงๆ พี่ตินติน
อะไร
ดูอะไรอยู่ครับ
สิงโตครับ
อืม สิงโตสีอะไรครับ
สีขาวครับ
อ่ะ ลืมลืม
จริงๆลงมาไม่ได้
อ้าว ขึ้นไปได้ทำไมลงมาไม่ได้ล่ะ
แต่แต่แต่เทนว่าต้องใช้มือด้วยแต่เขากระไดมันจังถือ
อ่ะแม่ถือ crocodile ให้มาแล้วลงแล้ว turn around ลงมา
มามี
อ่ะแม่ถือ crocodile ให้อ่ะมาอ้าว turn around ก็คือหลังจากติสตูหลับเราก็ออกจากสวนสัตว์นะคะ แล้วก็แวะทานข้าว พอทานข้าวเที่ยงเสร็จแล้วนะคะ ก็เราเดินทางต่อไปที่น้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ก็คือประมาณ สองสาม ชั่วโมงประมาณนี้ในการเดินทาง ตอนนี้กำลังขึ้นเขาอยู่ ตอนนี้ประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะคะ แต่ว่าอากาศตอนนี้คือข้างนอกอ่ะ ยี่สิบห้า องศา <gasps> เฮ้ย ไม่ธรรมดา ขนาดหมายังต้องนอนตากแดด คิดดูละกัน คืนนี้นี่คือหนาวไปถึง ถึงไหนดี ไม่รู้ อันนี้คือเพิ่งตื่นขึ้นมา แล้วก็อัดบล็อก คือจริงๆคือหลับมาตลอดทางเลย พี่ติน พี่ติน ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนรู้ไหมครับ
ไม่รู้ครับ
เราจะไปนอนที่น้ำหนาว
น้ำหนาวเหรอ
อืม คิดว่าหนาวไหมครับ
ติตินคิดว่าไม่หนาวหรอกนะ
นั่นเหรอ เดี๋ยวตอนอาบน้ำคุณแม่จะดูครับ ว่าหนาวไหม
ได้
อันนี้นะคะถึงที่พักแล้วค่ะ ก็คือที่ Little Winter Farm Stay นะคะ น้ำหนาว ไม่ใช่หนาวแค่น้ำ อากาศก็หนาวตอนนี้
เฮ้
<laughs> ใช่ไหม
ใช่
โอ้ยหนาวมาก ปากสั่น พี่ติน
เจ็ด
พี่ติน อากาศดีไหมครับ
สุดยอดไปเลย
อ๋อ สวยไหม
สุดยอดไปเลย
โอ้โหพูดอะไรไม่ออกนอกจากสุดยอดไปเลยเหรอลูก สวยใช่ไหม
สวย
อืม โอเค ให้เห็นหน้าได้แล้วนะคะ <laughs> อาบน้ำแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะเดินไป อ่า กินข้าวกันนะคะ สำหรับ เอ่อ รีสอร์ทที่นี่นะคะ ก็จะมีทั้งหมดเนี่ย ห้าบ้าน ห้าหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบ ก็จะมีสอง type เป็นโรงนากับเป็นกระบก กระบกก็จะเป็นประมาณนี้ แหลมๆ นี่แหละค่ะ ก็จะมีแค่ เอ่อ ห้าครอบครัวนะคะ ที่ได้มาพัก ซึ่งมันก็ดูแบบ เออ อบอุ่นเล็กๆ แล้วก็ ก็ไม่วุ่นวายดีด้วย เพราะว่าถ้าส่วนกลางอะไฟก็จะดับตอนสองทุ่ม แต่ว่าไฟแต่ละหลังก็คือยังคงมีตลอดคืนนะคะ เพราะว่าแอร์ก็คือต้องทำหน้าที่ฮีเตอร์อะ ไม่เปิดอะไรเลยได้ไม่ได้นะ เพราะว่าคือตัวตัวบ้านก็อาจจะไม่ได้กันอุณหภูมิอะไรมากนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ แล้วก็นี่จริงๆอะเขามีแบบจุดที่เหมือนจะเป็นแคมปิ้งนะ ที่แบบนั่งผิงไฟอะ ดูดีดูดี แต่ว่าเมื่อคืนก็ไม่ได้มาหรอก หนาวจะตาย เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูเช้านี้อากาศดีมาก ชุดเป็นไงคะ ชุดมาแล้ว ชุดพร้อมแล้ว เมื่อวานนี้คือชุดยังไม่พร้อม อันนี้ก็คือชุดปารีสมิลานที่ไปมาเลย คีโมสุดๆ ชุดนี้แหละ วันนี้สวยพร้อมเที่ยวจากนี่นะคะ ที่เราจะออกไปก็แบบสายๆ เก้าโมงสิบโมงเนาะ หลังจากทานข้าวเช้าเสร็จ เราก็จะไปจังหวัดเลย แต่คืนนี้จะนอนที่ไหน จำไม่ได้ เดี๋ยวค่อยถามเพื่อนนะ เดี๋ยวเราไปไหนครับพี่เต็น
ไปไหนอ่ะ
ฟาร์มแกะนอนไหมที่ฟาร์มแกะ
จินอยากนอนในห้อง
โอเคโอเคนอนในห้องไม่นอนที่คอกแกะได้ โอเค อุ๊ยตินติน
ดูหน่อยดิ
ปล่อยมือเลยจ้ะ
อ่ะทีนี้มาให้แกะตรงไหนดี พี่โจให้แกะอ่ะ เออมาหรอกมา
ปล่อยมือ
เออเอ้ย อันนี้ลูกนี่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 
ค่ะ
แย่งกันใหญ่แล้วเนี่ยทีนี้
เดี๋ยวก็จะหมดแล้วนะเจ้าแพะ
แกะลูกไม่ใช่แพะ
แกะหมดแล้ว
หมดแล้วไปเอาใหม่ไปเอาใหม่บอกบอกแกะไปเอาใหม่
มัน แกะเดี๋ยวตินตินไปเอาไหม
พี่เรามาเอาอันนี้กันใหม่ก็ได้มา มามา
คุณครูเดี๋ยวตินตินให้เอง
ก็คือไม่ได้เข็ดเมื่อคืน ที่แบบสิบหก สิบแปดองศาอะไรใส่กางเกงขาสั้นไม่เข็ด วันนี้เอาอีก เดี๋ยวลองดู ว่าอาการเป็นยังไงรองเท้าแตะด้วยวันนี้ไปเดินถนนคนเดิน สภาพหัวเหอค่ะพศ ตาช วันนี้ก็ถือว่าคนไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ พอได้อยู่พอได้อยู่ ถ้าเยอะจนแบบ แน่นถนนบางทีมันก็แบบอาจจะน่ากังวลนิดนึงนะคะช่วงนี้ แต่พอมีคนบ้างมันก็ทำให้รู้สึกว่าคึกคักแล้วก็อุดหนุนชาวบ้านแล้วก็ เงินมันก็หมุนเวียนใช่ไหมพอเห็นร้านนวดแล้วใจสั่นเลยเนี่ย คืนสุดท้ายที่นี่ของเรานะคะ นั่นก็คือ The Camp เชียงคาน นอนเต็นท์กันละวันนี้แต่เป็นเต็นท์ไฮโซนะ ภายในเต็นท์นะคะ ตอนนี้คือของรกมากเลยมีแต่ของลูก ภายในเต็นท์ก็คือเป็นอย่างนี้ ก็คือเปิดประตูเข้ามาเป็นซิปซิปอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็มีแบบ sofa bed อย่างนี้เนาะ แล้วก็เป็นเตียงสามฟุตติดกันนะคะ มีแอร์ตัวใหญ่เลย มีพัดลม มีกระติกน้ำร้อน มีทีวี ตู้เย็นนะคะ ก็คือเหมือน ก็คือเหมือนบ้านเลยนี่แหละ อ้าว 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 มีเด็ก มีเด็กจะไปอาบน้ำ อ่า นี่ มารีวิวห้องน้ำเลยใช่ไหม อ่า เดี๋ยวแม่เปิดไฟให้ ปึ๊บ นี่ครับห้องน้ำอุ้ย ห้องน้ำก็คือเป็นห้องน้ำดีๆ อันนึงเลยแหละโอเค ค่ะเช้าแล้ว สำหรับวิวของเราแท้ๆโอ้เปิดไปก็เจอแม่น้ำโขงเลยจ้า อากาศดีเหมือนเช่นเคยนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลา เจ็ดโมงสิบหกนาที เจ็ดโมงสิบหกนาทีนะคะ คือจริงๆก็กะว่า เออ อยากตื่นเช้ากว่านี้ โอ้โห แต่มันไม่ไหวจริงๆ แล้วก็ อยากจะออกกำลังกายอยากจะวิ่งอะไรอย่างเงี้ย อืม เอาเป็นว่า ไม่วิ่ง Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday ติน ตินเป่าหน่อยครับ เอาไปช่วยเป่าไหม โอ้เย
โอเคครับผม
่ครับอ่า
ครับ คนไหนชื่อตินตินครับเนี่ย
คนไหนชื่อตินตินยกมือขึ้น
โอเคคร
ขอบคุณครับคุณลุงหน่อยขอบคุณคร
ับมีความสุขมากๆนะครับตินตินคัรับผมครับ
บ
ขอให้หนูสุขภาพแข็งแรง เดินทางปลอดภัยลูกแล้วก็เป็นเด็กดีของพ่อแม่นะครับ All the best for you. Be the good guy, be the good boy for your family, your mom, your parents. Okay.
ขอบคุณครับอีก
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณ
ทีหนึ่ง
ขอบคุณมากครับครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับคุณลุงอีกทีหนึ่งแล้ว
วิอะไรเนี่ย อะไรนะครับ เห็นไหมอะไรเอ่ย อ้าวมาเลยพี่ฟ้ามาเลย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Day to you.